ค่ะมันจะมีพวก Agoda ค่ะก็จองที่มันเขียนว่าเป็นเชิญเลยค่ะ มันจะมีพอชั้นล่างถ้าเป็นแบบถ้ามีระเบียงอะค่ะจะเป็นห้องชั้นล่าง
อ๋อ คือบริการทุกระดับประทับใจมาก
เดี๋ยวรบกวนคุณลูกค้าเช็คห้องก่อนได้เลยค่ะ
ได้ค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ
เมื่อกี้เดี๋ยวขออนุญาตอธิบายห้องก่อนนะคะ
ได้ค่ะ วิทยุที่นี่ก็คือเปิดเพลงแบบ เปิดเพลงให้นึกถึงวัยเด็กมากๆ
อ้าว
มาประมาณ8 ล้านรอบในที่สุดร้านนี้ก็ไม่มีคนแล้ว ตัวไหนแนะนำไหมคะ ถ้าแบบ recommend
จะมีเป็นบานอฟฟี่กับทีรามิสุค่ะ
ทีรามิสุหนึ่ง เช็คโอเวอร์ช่องพี่เจหน้าอ้วนมากเลย ยึด นี่ใส่ชุดคุโรมิเหมือนกันนะ
เป็นแบบ outfit คู่ได้
นี่มันต้องอย่างงี้
ข้อใหม่ซินเทจ
ทีรามิสุเค้กอันนี้คือชีสเค้กชาเขียว
อืม อืมอร่อยอ่ะ
ค่ะ
ปกติฟ้าไม่ชอบกินมัทฉะไงฟ้ากินได้
มันได้อร่อย
มันไม่ค่อยเขียว
ครีมหน่อย หืม
เป็นไงกินรวมๆกัน
เหมือนวิปปิ้งครีมอ่ะ อันนี้อร่อยกว่าอันนี้
จบ <laughs> แต่อันนี้เป็น signature เป็นเมนู recommend
ก็เลยสั่ง
อืมเอากินกับครีมแล้วอร่อยมาก
สุดๆ
คุณน้านี้แสงออกปากอ่ะ ชาดาวามาทำเล็บกันนะคะ เพราะว่าเล็บแบบไม่ไหวแล้ว ไปจ้ะเข้าหอกันจ้ะ
เชียงใหม่มีข้าวซอย แต่ถ้าเธอไม่อยากรอคอย ก็ลองเข้ามาในใจผมดู
อุตส่าห์เตรียมมาอย่างดีเหมือนกัน คือต้องขำไม่หน่อยแล้วจังหวะนี้
ฮ่าฮ่าฮ่า ประธานคนนี้รักพี่เจ้าหมดใจครับ
ปีเจ้าครับ ผู้ชายคนนี้รักพี่เจ้าหมดใจครับ
ใกล้เคียง
แก้มเป็นเวิร์ดและเดินที่ต้นหาซ้ายแม่ลูกสาวไทยคือมะนาวแจลาหน้าตาลูกครึ่งไทยอเมริกาให้บอกเลยว่าโดนอกโดนใจ
วันนี้มุกเสี่ยวไม่มี แต่ถ้าน้ำดื่มดีๆ Nestle Pure Life วันนี้มุกเสี่ยวไม่มี
ฉันไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้จะเป็นยังไงถ้าข้างๆฉันมีเธออยู่ฉันก็พร้อมไปต่อฉันยังคงเฝ้าคอยวันที่เราได้ฉันไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้จะเป็นยังไงถ้าข้างๆฉันมีเธออยู่ฉันก็พร้อมไปต่อฉันยังคงเฝ้าคอยวันที่เราได้
แต่ถ้าน้ำดื่มดีๆ Nestle Pure Life
ทุกคนครับผมขอทะเลดาวหน่อยได้ไหม
ทุกคนคือจบแล้วนะคะ คอนสนุกมากวันว่าไม่อยากให้จบเลย แต่ก็คิดว่าน่าจะเลยเวลาไปแบบพอสมควรเพราะว่าน้องต้องมีแบบ bye bye session ก็ต่อ แล้วก็มีพวก fansign ด้วยทุกคน แล้วก็น้องก็จะบินกลับคืนนี้เลยแกคือคอนแบบดีมากๆนี่ขนาดเป็นแค่ fan con ยังขนาดนี้ ถ้าคอนใหญ่มันจะขนาดไหนนึกออกปะมันเคยเห็น ชิลเกินที่เนี่ย อ๋อ อันยองค่ะทุกคนตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงแล้วนะคะ ก็วันนี้คือปล่อยตัวเองชิลมาก
หมูตุ๋น
ข้าวซอยหมูตุ๋นค่ะ
อ่องปูค่ะ ข้าวเหนียว กินปูอ่องอ่ะ
น่ารักมากเข้าไปเลย นี่แม่
อ่าน่ารักอ่ะ
กิมมิคเขาอะน่ารักมาก ทุกคนสิ่งนี้อร่อยมาก เราแบบสั่งเป็นตัว signature ที่เป็นงาดำ มันเป็นงาดำกับกล้วย อร่อยมาก สีน่ารักมาก ใครที่ชอบแบบว่าสมูทตี้นะคะ มาลองกันได้ร้านนี้ นี่ ตาดา ว้ามาสวนที่แม้ที่สุดในจุดนี้ นู่นนะคะ ทุกคนเห็นไหม มันอยู่ตรงนู้นเลยอะ
โอ้เป็นช้างตัวใหญ่ด้วยเขากำลังทำสวนอยู่นะเนี่ยเขา renovate
ใช่ เขากำลังสร้างอะไรอีกสักอย่างตรงเนี้ย นี่นะคะชุดคู่ น่ารักปะ ร้อนมากทุกคน อย่ามาช่วงนี้เลยนะ จริงๆว่าย4 โมงอะแดดโคตรร้อน ทุกคนเขากำลังจะสวนดอกไม้ต้อนรับแบบ winter เชียงใหม่อะ แกคือมันสวยจริงๆ แต่อย่าหามาเวลา4 โมงนะบอกก่อน ร้อนมาก ร้อนแบบร้อนจะตายแล้ว สถานที่เดทปะ แต่นี่ก็ไม่มีใครเดทกับเพื่อนจบเฮ้ย สวยมากเลยคุณแม่ นี่นะคะ สวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติอบจเชียงใหม่ สวยมากแกเอ้ย เกาหลีมาก แนะนำให้มาวันธรรมดานะคะคุณนะ เพราะว่าคนน้อยจริงๆ แบบน้อยมาก อย่าหามาวันศุกร์เสาร์อาทิตย์เด็ดขาด อันนี้คือเตือน 1 2 3 3มากินปิ้งย่างกันทุกคน แต่ว่าไม่ต้องงงนะว่าทำไมไม่เห็นฟ้ามารถคนละคัน
เผื่อมันเรียกเผื่อกูเรียก
กลับไปขออนุญาต ฟูจิก่อน วิดีโอ โอ้ my god ทำไมเมนูมันเยอะขึ้นปะ
เออ
เหมือนสาขานี้เมนูเยอะขึ้นเลยอ่ะ
โอ้ยกินอะไรดีอ่ะ
อยากกินหลายสิ่ง
ฮันนี่เหรอ
ใช่แล้วฮันนี่
เหมือนกันเลยแต่แค่เปลี่ยนอันนี้เหรอ
ใช่ เปลี่ยนจากแฮมเป็น เบคอน